วันนั้น สิบเอ็ด สิงหาคม สิบสอง สิงหาคมวันหยุด ผมรู้แล้ว สิบสาม สิงหาคมเปิดมาเนี่ย ตลาดถล่มกรุงไทยอีก แล้วฝ่ายที่เดินเรื่องนี้เนี่ยเตรียมแผนว่าเป็นความผิดผู้ว่าการ เพื่อใช้ตัวนี้เป็นตัวปลดผู้ว่าการ ผมสืบจนรู้แผนพับ ผมเตรียมการเต็มที่ มีทางเดียวสู้ กรณีกรุงไทยนั้นเริ่มจากปลายปี สี่หก เจ้าหน้าที่ผู้ตรวจสอบธนาคารแห่งประเทศไทยเข้าไปตรวจสอบธนาคารกรุงไทย ก็เลยไปเจอว่ากำลังมีการปล่อยสินเชื่อที่ไม่ชอบมาพากล สินเชื่อที่ปล่อย แล้วมีการหมุนไซฟอนเงินออกจากบริษัทที่รับกู้ไปใช้ที่อื่นด้วย ซึ่งผิดหมดเมา เราก็ดำเนินการหลายอย่างนะหลายขั้นตอนจนในที่สุดตัดสินใจ ที่จะฟ้องคณะกรรมการบริหาร ซึ่งประธานนั้นเป็นพี่ชายรัฐมนตรี และกรรมการผู้จัดการนั้นเป็นคนที่การเมืองสนับสนุนเต็มที่ เมื่อเราตัดสินใจฟ้องนั้นปรากฏว่าเกิดวิบากกรรมพอสมควร เมื่อผมตัดสินใจฟ้องแล้วก็เกิดมีกระบวนการ ที่จะล้มที่จะปลดผู้ว่าการให้ได้ ที่จะล้มผู้ว่าการให้ได้ กระบวนการนั้นเริ่มวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ตอนนั้น มีการปล่อยข่าวในตลาดหลักทรัพย์ ว่าผู้ว่าการสั่งให้กองทุนฟื้นฟูขายหุ้น นะขายหุ้น ของของกรุงไทย คนก็เชื่อคนก็เฮกันขายหุ้นกรุงไทย หุ้นกรุงไทยตกอย่างรวดเร็วเลย และตกไม่หยุดจนถึงตลาดปิด วันนั้น สิบเอ็ด สิงหาคม สิบสอง สิงหาคมวันหยุด ผมรู้แล้ว สิบสาม สิงหาคมเปิดมาเนี่ย ตลาดถล่มกรุงไทยอีก แล้วฝ่ายที่เดินเรื่องนี้เนี่ยเตรียมแผนว่าเป็นความผิดผู้ว่าการ เพื่อใช้ตัวนี้เป็นตัวปลดผู้ว่าการ ผมสืบจนรู้แผนพับ ผมเตรียมการเต็มที่ มีทางเดียวสู้ แล้วต้องสู้แบบเอาตัวเองเข้าก็เข้าสู้ ไม่จะไปหวังใคร ผมนั่งร่างแถลงการที่จะอ่านให้ผู้ให้ให้นักข่าวในวันที่ สิบสอง ตอนถึงเย็นก็ร่างเสร็จ วันที่ สิบสาม ผมมาเช้า สั่งเจ้าหน้าที่เลย ผู้ว่าการจะแถลงการเรื่องธนาคารกรุงไทยเวลา สิบนาฬิกา ให้เรียกนักข่าวแถลงมาให้หมด ทุกคนวิ่งมาหมด รถของนักรถทีวีอะไรวิ่งหันกลับมาธนาคารประเทศไทยหมด ถึงเวลา สิบนาฬิกาผมก็ลุกขึ้นไปแถลงว่า ตามที่มีการมีข่าวว่าผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยสั่งขาย หุ้น สั่งกองทุนฟื้นฟูขายหุ้น ให้แก่ของธนาคารกรุงไทยนั้นไม่เป็นความจริง แล้วผมก็อ่านให้ฟังว่าหุ้นเดิมมีจำนวนกี่หุ้น ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีจำนวนเท่านั้นหุ้นตามเดิม แล้วก็กล่าวถึงฐานะของธนาคาร กรุงไทย ซึ่งบังเอิญแข็งแรงมาก อ่านข้อมูลต่างๆให้เห็นชัดว่าทุนกองทุนแข็งแรง ตั้งสำรองหนี้ศูนย์อย่างไร แข็งแรงอย่างไร พอแถลงข่าวอย่างขึงขังเต็มที่ สู้อย่างเต็มที่แล้ว ปรากฏว่า การขายหุ้นของกรุงไทยหยุดขายทันที แล้วภายในเที่ยงนั้นก็เอาอยู่ หุ้นกลับมาที่เดิมได้ พอเราสู้ชนะนั้นพับ หลังจากนั้นมาข่าวพวกนี้เนี่ยที่ผมพูดเนี่ยนักข่าวรู้ดี นักข่าวรู้ดีว่าใครเป็นคนทำด้วยพอเห็นว่าผมสู้เท่านั้นเอง หลังจากนั้นเนี่ย credibility ของแบงก์ชาติเพิ่มขึ้นทันทีเลย พอถึงสิ้นปีเราทำ survey อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ความเชื่อมั่นของธนาคารแห่งประเทศไทยเพิ่มจาก เจ็ดสิบ เป็น เก้าสิบ ความไม่เชื่อมั่นลดจาก สามสิบ เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็รู้ว่าผมหมด ภาระผมโจทย์สำคัญผมทำเสร็จแล้วขอบคุณครับ